เจอเห็ดอะไรให้ดูด้วย ให้ดูด้วย ให้ดูด้วย ไหน
รีตรังค่ะครู เห็ดขมค่ะ
โอ้ เห็ดขมกินได้ไหม
กินได้ค่ะ แต่แค่ว่ามันขม
นี่ไง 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 นี่ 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 เก็บ เก็บ เห็นไหมน่ะ
โอ้ย
เอาไม้ เอาไม้เขี่ย เอาไม้เขี่ย นั่นแหละ
ทำไมครูตาดีจัง
เอา ก็ครูมองเห็นไง นั่นละ เออ โชว์หน่อย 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 นี่ เดี๋ยว เอาไม้เขี่ยหาอีก มันจะมีอยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละ
แป๊บนึงค่ะ มึงไม่ได้หา
หาใกล้ๆ กันนี่แหละ ถ้าเจอแล้วมันก็จะเจอใกล้ๆ กัน
ตรงมาไกลมากเลย